ตำซั่วค่ะ ตำซั่วหอยแครง ใส่หมูยอพร้อมจ้ะ ใส่หมูยอด้วย แล้วมีสะตอด้วยนะ ป้าค่ะกินกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ ลืมใส่ไมค์ <laughs> มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องกินแซบแบบนัวนัว มื้อนี้ตำซั่วหอยแครง ก็เหมือนเดิมแล้วค่ะ ใส่น้ำปลาร้าเทพธิดาทั้งสองฝาฝาขาวและฝาเหลืองจ้ะ ฝากไว้ในเด้อค่ะ ทั้งสองฝาเนาะค่ะ ฝาขาวกับฝาเหลือง ฝาเหลืองจะเป็นสูตรนัวหนงเนาะค่ะ ส่วนฝาขาวจะเป็น ปลาร้าแซ่บคือกันนะนะ สูตรดั้งเดิม ตัวนี้สิเป็นสูตรดั้งเดิม ตัวนึงสิเป็นสูตรนัวหนง ใส่เข้าไปแล้วก็นัวแซ่บนัวแซ่บมาละแซ่บนัวและแซ่บนัวและแซ่บนัว คือซื้อส่องละค่ะ เดี๋ยวจะฝากช่องทางการติด เอ่อ ช่องทางการสั่งซื้อ เออ เว้าผิดตลอด ไว้ให้เด้อจ้าเด้อ กินหอยแครงก่อน มื้อใดคลิปขี้ร้ายกะขี้ร้ายมันเป็นนำแสงไฟเฮ็ดให้มันขี้ร้ายกะขี้ร้าย <laughs> อืม มื้อใดพอเบิ่งก็พอเบิ่งค่ะ อืม <laughs> บ่เข้าใจคือกัน แซ่บตัวละ อืม อร่อยนะคะ เด้เด้เสียงนะ อืม บ่อยากจองกรรมจองเวรนะแล้วแต่หมาดอก อืม อืม หมูยอค่ะ หมูยอหนองคายนะ อร่อยนะ อืม ศูนย์เห็นไหมแล้วล่ะ สะตอ มันบ่ได้หน่อยๆเด้อนี่เด้อสิ บ่ตีละ ตีนำเจ้าของ โอ๊ย บ้าบอ ขอบคุณทุกๆท่านด้วยค่ะที่เป็นห่วงหนูนะคะ ขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องแล้วเนาะค่ะเนาะ ที่เป็นห่วงแล้วก็ขอบคุณค่ะที่เข้ามาทักทายอุดหนุนค่ะ บ่ซื้อบ่เป็นหยังทักทายก็ดีใจเด้อค่ะ แค่ถามก็ดีใจแล้ว มันเป็นการค้าขายที่แบบว่ามีความสัมพันธ์เหมือนคนสนิทซื้อกันเลยไหมคะ เพราะว่าผู้หนึ่งก็เบิ่งคลิปหนูตลอดเนาะ บัดนี้หนูก็เออหนูรู้สึกว่ามันโอเคน่ะ อืมแซ่บอืมสะตออืมแซ่บยอดกฐินปิดเทอมบ่อ้วนน้ำหนักลด แต่ก่อนหนักเกือบสี่สิบเก้า เดี๋ยวนี้หนักสี่สิบหกจุดห้าหนึ่งจ่อยลงบ่แม่นว่าบ่มีเวลากินข้าวบ่หยังเด้อค่ะ มันบ่อยาก ตอนบ่ปิดเทอมก็ยังว่ามีหมู่เนาะแม่นบ่ พอกินได้มื้อเที่ยงอะไรอย่างงี้เนาะ อันนี้ไม่มีเพื่อนเลยนะปิดก็ปิดโดนโพด เด็กน้อยจนสิลืมกอไก่อืมอืมแซ่บ เดี๋ยวสิว่าบ่เห็นมือ หนูอยากเมื่อบ้านแล้วหนูคิดฮอดแม่ คิดฮอดพ่อ สิไปหาอีลอกนะ รู้จักอีลอกไหมคะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อีลอกอ่ะ บุกก็ไม่ใช่นะ กะอีหลอกเหรอ ดอกกระเจียวน่ะ อืม แม่ฝากปลาย่างมาให้ยังบ่แกงอยู่ แซ่บ นัว อืม แซ่บ ขอว่างไว้นี่นะ กินอยู่ไสก็บ่คืออยู่บ้านเฮาดอก หนูว่า กินอยู่บ้านนี่กินอิหยังก็แซ่บ มันเป็นคอลลาเจนผสมคลอโรฟิลล์ เจ้ากินเฮ็ดหยัง ป้องกันการเจ็บท้องแล้วค่ะ เพราะว่ากินแนวจั่งซี้ถูกบ่ สองก็คือ เป็นคนท้องผูก สามก็คือ กินหลายยี่ห้อ เดี๋ยวสิมาถามว่าซื้อยี่ห้อหยังมากิน ไม่มี ไม่มียี่ห้อ ไม่มียี่ห้อตายตัว ซื้อมากินหมด เวลามันหมดก็ซื้อมากินนะ ความหมาย เออ ก็ดูแลกันไปละทุกสุขภาพ ช่วงนี้โควิดก็ยังมาเฮ็ดคลิปกินอยู่เนาะ คือบ่รู้จักอิหยังแท้เดี๋ยว บ่เครียดแล้วค่ะ เว้าสู่ฟังซื่อๆหนูมีพ่อมีแม่ล่ะมีน้องสิเลี้ยง ต้องเลี้ยงดูค่ะ บ่ได้เกิดมาจากกระบอกกระบอกไม้ไผ่ เข้าใจเนาะ คุณขา มีหนี้ต้องใช้ไหนสิหนี้บัตรเครดิตไหนสิหนี้อั่น งวดบ้านงวดรถจ้า เออ อืม เห็นจั่งซี้ก็ได้ อืม เว้าความจริงแล้วบ่ตั๋ว ห้ามตั๋ว พอตั๋วล่ะพอโกหกแล้วมารู้ทีหลังแล้วแบบ มันเสียความรู้สึกต่อคนเราน่ะแม่นบ่ มีอิหยังน่ะเว้านำกัน จริงจริงจังจังโลด แซ่บ หมูยอหนองคายนี่แซ่บแฮงเด้ออีหลี <laughs> โฆษณาจังหวัดเจ้าของค่ะ อืม หนองคายนี่ดังเรื่องหมูยอนะ กุนเชียงหมูยอ แหนมเนือง หิว เพิ่งมีชีวิตชีวาค่ะ มื้อนี้ก็ทรงแซ่บ อร่อย เป็นหนาหน่อยๆลงนะโอ้ยน้ำหนักลง ทรงเป็นหนาน้อย <laughs> มื้อไหนหนาใหญ่แสดงว่าซูมกล้อง เจ้าเข้าใจบ่อืม อืม จะมาโพดแถมือเนี่ย เผ็ดก็พอดีแซ่บ อืม อืม พอก่อน พอในกล่องสินั่งกินต่อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ ที่ขอมาติดตามรับชมหนูนะคะขอบคุณมากๆนะคะมื้อนี้หนูขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ